กบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน
ปตท.สผ.ร่วมขับเคลื่อนการแก้ปัญหาภาวะโลกร้อนในงานการประชุม COP28 ค่ะ ซึ่งทางปตท.สผ.นะคะได้เข้าร่วมการประชุมระดับโลกว่าด้วยสภาพภูมิอากาศนะคะ COP28 ซึ่งจัดขึ้นที่ดูไบสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์ค่ะเมื่อช่วงต้นเดือนธันวาคมที่ผ่านมา ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนการแก้ปัญหาภาวะโลกร้อน ถือว่าเป็นรูปธรรมที่สุดค่ะ ในการประชุมครั้งนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าปตท.สผ.เองก็ได้ให้พันธสัญญาเกี่ยวกับเรื่องของการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในอุตสาหกรรมน้ำมันและก็ก๊าซธรรมชาติ ร่วมกับบริษัทพลังงานจากทั่วโลกใน 3 เรื่องด้วยกัน เรื่องแรกก็คือการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ภายในปี 2593 แล้วก็เรื่องที่ 2 การปล่อยก๊าซมีเทนจากกระบวนการผลิตปิโตรเลียมให้ใกล้ศูนย์มากที่สุด และเรื่องที่ 3 ก็คือการปล่อยก๊าซส่วนเกินจากกระบวนการผลิตปิโตรเลียมเป็นศูนย์ภายในปี 2573 ตามกำหนดที่ธนาคารโลกได้กำหนดไว้ นอกจากนี้นะคะ ผู้บริหารของปตท.สผ.เองก็ได้มีการร่วมแสดงวิสัยทัศน์ แล้วก็มีการแลกเปลี่ยนมุมมองการดำเนินงานกับบริษัทพลังงาน ผู้นำองค์กรภาคธุรกิจ รวมไปถึงองค์กรด้านสังคมและสิ่งแวดล้อมด้วย เพื่อเป็นการสนับสนุนนะคะ เป้าหมายเรื่องของการปล่อยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกอย่างเป็นรูปธรรมที่สุด รวมไปถึงจัดแสดงข้อมูลเกี่ยวกับแนวทางของบริษัทเพื่อลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก มีบูธที่เรียกว่า Thailand Pavilion ด้วยนะคะ
โอเคยัง
ครบค่ะ
ครับ
ครบทุกประเด็นค่ะ
ปิดท้ายด้วยข้อสังเกตดีกว่า
ว่า
ตั้งข้อสังเกตว่า เครือบริษัท CP กำลังจะเอาทุกอย่าง แม้กระทั่งสัมปทานที่พักริมทางมอเตอร์เวย์ ไม่กี่วันที่ผ่านมามีการประมูลสัมปทานที่พักริมทางมอเตอร์เวย์แถวแถวศรีราชา
มอเตอร์เวย์ใช่ ค่ะ
ปรากฏว่า บริษัทในเครือ CP ก็เข้าไปประมูลกับเขาด้วย
ค่ะ
ตกลง CP จะเอาทุกอย่างเลยนะเนี่ย
อุ้ยหมดเวลาพอดีเลยค่ะ
เอาละครับ
ลาไปเลยนะคะ สวัสดีค่ะ